Sabbe janā apisuṇā อุเมตตา มหาอุเมตตา อักขระยันตัง สังฆัง วิสันโต Makāro sīsa buddhā akāro akāro ogha buddhā ukāro yakkha buddhā ma a u om bha buddhā ma a u abhi buddhā devānaṃ mahāsattā u u a a ma ma ātāni uṇāro mā jāyate akālo narā narahitaṃ devaṃ naradevehi pūjitaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi buddhasaṃ jinaṃ. Dhanaṃ bhogaṃ ma a u suvaṃ bhummā cittaṃ mānu mā mā ทองหนึ่งหนึ่งทอง ทองสองสองทอง โอมมหามณีจินดา เงินไหลนองทองไหลมา นะกาลิติ pasiddhi ลาภมา pasannacittā sadā hoti piyaṃ mama sabbe janā bhavantu mama sabbe cittā samāgatā kālabhojanā vikālabhojanā āgacchāti.
Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ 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 Siddhi buddhaṃ cittaṃ mama ไหลมา Siddhi dhammaṃ cittaṃ mama ไหลมา Siddhi saṅghaṃ cittaṃ mama ไหลมา Siddhi มะ อะ อุ ชิวหายัง มะธุรัง วาจัง ชิวหาวาจันติ วิสุตวา สุขัง พลัง ปิยา เยวะ ปิยัง สุมา มะ อะ อุ สุวัง พรหมา จิตตัง มานิ มา มา เอหิ มะ อะ อุ ชิวหายัง มะธุรัง วาจัง ชิวหาวาจันติ วิสุตวา สุขัง พลัง ปิยา เยวะ ปิยัง สุนา โอม ประสิทธิพระฤาษีทั้งสี่ตน พันประสาทมนต์มอบเป็นกรรมสิทธิแก่เจ้าหญิงชาย ทั่วสกลชมพูเห็นหน้าเจ้างามดังเทวดา Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ siddhi janācittaṃ, dhammaṃ siddhi janācittaṃ, saṅghaṃ siddhi janācittaṃ, namo buddhāya. Ma a u arahaṃ sabbe janānaṃ bahū janānaṃ คนทั้งหลายเอ๋ยเห็นหน้าเจ้าจิตใจก็มิได้ตั้งดำรงทรงตะลึงรวมเจ้าทุกราตรี โอมสิทธิอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิติวะสะโพ อาคัจฉาหิตะมะถังปะกาเสนโตสัทธาอาหะตัวเจ้ามีตบะ เดชะดังพญาไกรสรราชสีห์สิงหชาติ โอมสิทธิจิตติจิตตังจิตติตวังพุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อิทธิเจตะโสทัพขังกันหาหิถามสานะกาลีติ อาอุอุอิ โอมสิทธิจะทรงราศีเจ้าให้ผ่องเที่ยง เสมือนพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ใครเห็นหน้าเจ้าขอให้คืนเพ็ญขัดข้าม พิศวงหลงไหลทุกทั่วหน้า นะมะพะทะนะมะนะอะโนโกนะกะโอโอนอะนะอากัง ให้จิตใจที่ตั้งตะลึงลง ด้วยเดชะพระฤาษีทั้งสี่ตน มอบเป็นกรรมสิทธิแก่เจ้า อะอาอิอีอุอู สิทธิสวาหะ โอมเมตตาจิต สาธุ นะกาโล กุกุสันโธ สิโรมัชเช ขอเชิญพระกุกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอยู่เบื้องศีรษะของเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง นะกาโร สุวัณโณ เจวะ นะงามคือดังแสงทองรัศมีสีส่องไปทั่วสกลกายา เป็นที่เสน่หาแก่คนทั้งหลาย เดชะพระกุกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายเต Mokāro Konāgamano narāditte ขอเชิญพระโคนาดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอยู่ที่หน้าผากของเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Mokāro maṇijoṭikaṃ โมงามคือดังแสงแก้วมณีโชติ ส่องแสงโปรดอยู่ที่หน้าผาก หญิงเห็นหลงใหล ชายเห็นหลงรัก เห็นหน้าให้คลายทับเป็นมหานิยม เดชะพระโคนาดมสัมมาสัมพุทธเจ้าประสิทธิวิชายะเต Chukāro Kassapo dve kaṇṇe ขอเชิญพระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่โสตทั้งสองของเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Chukāro saṅghameva ca พุทธงามอยู่ดังแสงสังอยู่ในโสตทั้งสองของเจ้า ป้องกันบำบัดโรคโรคาพยาธิทั้งหลาย เดชะพระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายะเต Bhākāro Gotamo dve netre ขอเชิญพระศรีสักยมุนีโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอยู่ที่เนตรทั้งสองของเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Bhākāro suriyaṃ eva ท่างามคือดังแสงอาทิตย์ สมณะชีพราหมณ์มนุษย์ชาย เห็นเนตรทั้งสองของเจ้าให้มีจิตคิดเมตตากรุณายินดี เดชะพระศรีสักยมุนีโคดมบรมครูประสิทธิวิชายะเต Yakāro ariyametteyyo jivhāditte ขอเชิญพระศรีอริยไมตรีสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอยู่ที่ลิ้นของเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Yakāro mukhameva ca ยะงามคือดังแสงมุกส่องแสงสุขอยู่ลิ้นของเจ้า เจรจาพาทีด้วยสมณะชีพราหมณ์มนุษย์ชาย ด้วยถ้อยคำให้มีจิตคิดเมตตากรุณายินดี เดชะพระศรีอริยไมตรีสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นประสิทธิวิชายะเต Sabbe janānaṃ bahū janānaṃ คนทั้งหลายเอ๋ย เห็นหน้าเจ้าจิตใจก็รักใคร่เจ้าทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งกลางวันและกลางคืน Jayaṃ sukhaṃ lābhaṃ.